สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับช่วงนี้
ยังเถียงครูบาอาจารย์อยู่ ยังเถียงพระธรรมวินัยอยู่
คือ มัดโค้งพญานาคสามเศียรเนาะครับเพิ่งก็ได้เศียรเดียวเนาะเศียรที่สามก็ที่อยู่ข้างนั้นเนาะครับเนาะ
ที่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็จะเหนื่อยอย่างนี้ เมื่อละถึงครูบาอาจารย์ก็เป็นขโมย
เศียรที่สามที่อยู่ข้างนั้น
เป็นเรื่องที่สอนยากอย่างนี้
เศียรที่แรกนี่
ในเมืองไทยเป็นอย่าง
เถียเศียรที่สองก็แล้วแล้วเนาะ
จึงต้องเปลืองครูบาอาจารย์
ครับขณะนี้ก็อยู่วัด ดานเม็กเนาะครับ ครับก็มัดโค้งพญานาคไปแล้วแล้วเนาะเหลือแต่เอาตะข่ายติด ครับหอดหางแล้ว
ระวังไม่ดีไม่เห็นธรรมะนะ
ครับ
ต้องระวังให้ดีต้องนำไปพิจารณาให้เกิดปัญญา
ช่วงนี้ก็อยู่ หน้าร้าน
ดอกไม้นี่สวยไหม
ปูใหญ่เนาะครับหน้าร้านปูใหญ่
เห็นสิ่งที่ไม่สวยในสิ่ง
ครับเมื่อนี้ก็ที่พาท่านผู้ชมไปขอตัวโศกตัวลาภ
เห็นสิ่งที่ไม่สวยในสิ่งที่สวยหรือเปล่า
น้องครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะกำลังพัฒนาเนาะก่อสร้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซอยกัน
มันจะสวยไป ต่อไปมันจะเป็นอย่างไร
เมื่อนี้ก็ที่พาไปขอโศกตัวลาภ
ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไปอย่าง
วันที่ 2 พฤษภาเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดนี้เนาะ
อีก 3-4 วันก็ไม่ เพราะหมดความสวย
ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเนาะครับเพิ่นสิเฮ็ดปู
มันไม่สวยซะแล้ว นี่คือคนติดความสวยติดความดี
ปั้นปูทวดเนาะครับช่วงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นฐานเนาะ
ถ้ามีความดีก็ดี ดีดี
เฮ็ดเป็นฐานแล้วก็ เพิ่นก็ซอยกันพัฒนาเนาะครับช่วงนี้
พระพุทธองค์ของเราท่านตรัสว่า สวยก็พึงว่าสวยเฉยๆอย่าไปติดมัน
วันที่10 พฤษภานี่เพิ่นก็สิมี งานเทพระเนาะครับ
ถ้ามีความดีใจก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมันนะ
เทพระใหญ่ คือปูทวดเนาะ
ที่ว่าดีนี้ก็ไม่แน่ไม่แน่สักอย่าง
เทปูทวดแล้วก็สิมีคนมาหลายครับ
ไม่มีอะไรจะแน่นอนในโลกนี้
เชิญทำบุญนำกันเด้อครับวันที่10 พฤษภาเนาะมีสอยดาวพร้อม
นี่คือความจริง ของที่ไม่จริงคือสวยไม่จริง มันจริงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแน่นอน
สอยดาวก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะประกอบกันคือเพิ่นเอามาเตรียมไว้อยู่ในศาลาเนาะครับช่วงนี้เนาะ
ถ้าเราเห็นว่ามันสวยๆอย่างนี้ เมื่อหมดความสวยไป ใจเราก็ไม่สวย
เตรียมไว้ในศาลาแล้วก็
ถ้ามันหมดความดีแล้วใจเราก็ไม่อยู่
เพิ่นว่ามีโรงทาน
เราเอาใจไปฝากกับวัตถุต่างๆเหล่านี้
30 โรงทานว่าซั่น ท่านผู้ชมอยาก
หากว่ามันเสียหายใจเราก็ทุกข์เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้เป็นของเรา
กินโรงทานก็เชิญเด้อครับเด้อ อยู่ด่านเมกเนาะวันที่10 พฤษภา เพิ่นว่ามีอยู่30โรงทานว่าซั่น ครับนี่สถานที่เพิ่นกำลังสิจัด
พระพุทธเจ้าท่านให้รู้จักว่า
เฮ็ดเป็น ของสำรวยสอยดาวเนาะก็หลายอย่างหลายแนวเนาะครับ
มันเป็นธรรมชาติของมันเท่านั้น สวยเกิดขึ้นมาอีกไม่กี่วันก็หายแล้ว
ครับ มีฮอดตู้เย็นเนาะครับจักรยานตู้เย็น
อย่างนี้ปัญญาก็เกิดแล้ว ฉะนั้นท่านจึงให้เห็นอนิจจังเห็นว่ามันสวยก็ว่าไม่ใช่
ครับ มีเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะครับหลายอย่างหลายแนว
เห็นว่าไม่สวยก็ว่าไม่ใช่เห็นว่าดีก็ไม่ใช่
ครับเหลือที่พาท่านผู้ชมไปถามเอาตัวเด็ดเนาะตัวโชคลาภว่าที่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ให้เห็นว่าอย่างนี้ รู้อยู่เสมออย่างนี้ จะเห็นความจริงในสิ่งที่ไม่จริง
ว่าเพิ่นที่ได้ตัวใดงวดนี้
จะเห็นความไม่เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง
กติ ไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นสถานที่หม่อง ที่เทปูทวดเนาะครับเนาะ เฮ็ดหม่องสถานที่เทปูทวด ครับที่พาท่านผู้ชมมาถามเอาตัวเด็ดน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับมัดการครับอาจารย์ครับขอโศกตัวโศกลาภนะครับได้ตัวใดน้องวดนี่ครับ
นี้อธิบายให้รู้จัก
เจริญพ ร
สิ่งที่ให้เกิดทุกข์สิ่งที่ดับ
ว้าย ก็ฝันว่านี่แหล้ว
ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับ สี่อย่าง
เพิ่นมายกมือหกนิ้วนี่แหล้ว
รู้จักทุกข์เมื่อทุกข์แล้วก็ทิ้ง รู้จักเหตุที่จะให้ทุกข์เกิดแล้วก็ทิ้ง
ยกมือหกนิ้วเด้อ
ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ไข่เพิ่นเรียนมา สามหน่วยเนาะบัดนี้จักแปลว่าจั่งใดแล้วก็ไปตีเอาเด้อ
เป็นของไม่แน่นอน ทุกข์แล้วก็ดับ มันดับแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
อันเป็นพระบ่ครับมายกมือ
เราปฏิบัติแล้วจะเอาอะไร
แม่นเป็นพระมายกมือเด้อหกนิ้ว
ปฏิบัตินี้ปฏิบัติเพื่อละ ไม่ใช่เพื่อเอา
ไข่บัด
โอ้
อย่างโยมที่ถามเมื่อกลางวันนี้ว่าเป็นทุกข์
กิ่งแล่นอะไรๆกันลงมาสามหน่วย ไปตีเอาเด้อบ่กล้าบอกดอกบอกตีเอาเองว่า <laughs> ฝัน
อาตมาถามว่าโยมอยากเป็นอะไร ตอบว่าอยากตรัสรู้ธรรม
กะตี
อยากตรัสรู้ธรรม
โอ้ความฝันได้ฟังเด้อ
มันไม่ได้อะไร
ที่ว่าเป็น 60บ่นะครับ
อย่าให้มันอยากนะ
<laughs> 60
ว่าจักแล้วไข่มันแล่นสามหน่วยก็จักสิเป็นหยังแล้ว
อาตมาบอกไปจะรู้หรือไม่ก็ตามเถอะ
ครับท่านผู้ชมมาตีนำกันเนาะ
แค่รู้จัก
แล้วก็
ครับเนาะ
ทุกข์ตามความจริง
เจริญพรเด้อมื้อวันที่ 10อย่าลืมเด้อเทหลวงปู่ทวดเด้อสูง4 เมตรเด้อ
มันก็ทิ้งทุกข์ รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิด ที่ไหนทุกข์จะเกิดก็ไม่ทำมัน จะปฏิบัติมันก็ดับทุกข์
ญาติโยมสายบุญสายศรัทธาทางไกลทางไกลก็มาเป็นโรงทานเนาะมาทานแห้งหิวปูนซอยกันก็ยังเป็นบุญเป็นทานเนาะ
ที่ปฏิบัติให้ถึงความดับ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่
เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้
เราไม่ใช่
อ สุดท้ายนี่ก็
เห็นเช่นนี้ทุกข์ก็ดับ
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเด้อผู้ละ5ผู้ละ10บ่บ่มีปัจ
เหมือนคนเดินทาง เดินไปไปถึงแล้วก็หยุดอยู่
จัยก็ทานแห้งเนาะ
มันดับ นั่นก็เรียกต่อพระนิพพานง่ายๆ
เจริญพร
เดินไปก็เป็นทุกข์
ครับคือครูบาอาจารย์เพิ่นว่า
ถอยกลับก็ หยุดอยู่ก็เป็นทุกข์เดินไปก็ไม่เดินถอยกลับก็ไม่ถอยหยุดอยู่ก็ไม่
มีหลวงปู่ตามายกมือขึ้น 6นิ้วว่าติครับ
งาน
หยุด
แล้วก็เห็น
ไข่มันแล่นลงมาสามหน่วย
มีอะไรเหลือไหม
เพิ่นเห็นไข่แล่นขึ้นมาลงมา 3 หน่วยว่าซั่นเนาะ
รูปมันดับนามมันเกิด นี่เรียกว่าดับ
ก็เลย
ฟังยากสักหน่อยนะ
ไข่นี่ก็สิเป็น0เนาะครับท่านผู้ชม
ถ้าหากเราภาวนาพิจารณาเรื่อยๆมันจะพ้นขึ้นมาแล้วจะรู้จัก
ไข่ก็เป็น 0 ครับ
มันจะดับของมันอย่างนั้น
เฮาซื้อกลับเอาเนาะครับเนาะถ้าหากเฮา
ที่สุดคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น
ผู้ใดตีเป็นก็ตีนำกันเนาะครับเนาะแอดก็ตีเป็นตัวนี้เนาะ
หมดละ ไม่เป็นไร ละหมด
ตีได้
พระพุทธเจ้าสอนจบลง
603 630นะครับท่านผู้ชม
ละหมดจบลงที่นี่
ก็บ่ฮู้ว่าสิตีตัวใดเพิ่นก็ฝันในนิมิตของเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะว่า มีหลวงปู่หลวงตามายกมือขึ้น6นิ้วแล้วก็เห็น ตะไคร่กิ้งของหลอมของหลอมมาว่าซั่น3หน่วยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ก็ ท่านผู้ชมตีเป็นก็มาตีนำกันเด้อครับเด้อวันที่2 พฤษภาเนาะ
วันนี้อธิบายธรรมะให้ญาติโยมและก็ของท่านอาจารย์
มาตีซอยกันว่า
ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย
สิเป็นตัวใดงวดนี้เนาะ
แต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันผิด
ถ้าหากท่านผู้ชมตีเป็นก็ตีเอาโลดเนาะครับเนาะ
มันถูก ฟังไว้ก่อน
คือแอดเพิ่นก็
ให้รู้จักผิดรู้จักถูก
แอดก็ให้ตัวนี้เนาะ
เหมือนกับเอาผลไม้ชนิดหนึ่งถวายท่านอาจารย์
แอดก็ตีบ่เป็นดอกแต่ว่าก็
แล้วฝากญาติโยมทุกๆคน
เพื่อ ท่านผู้ชมตี
อาตมาบอกว่าผลไม้นี้มันหวานนะ
ซอยกันเนาะแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางบางเที่ยบางที่เป็น
ก็ขอให้ฟังไว้ก่อน อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันหวานนะ
ตัวนี้ก็บ่ฮู้เนาะ
เพราะเมื่อไม่รู้จักรสผลไม้ก็ไม่เปรี้ยว
ถ้าหากท่านผู้ชมตีเป็นก็มาตีแล้วครับเด้อวันที่ 2 พฤษภาเนาะ
เอามือจับมันก็ไม่รู้เปรี้ยว ผลไม้นี้มันหวาน
ครูบาอาจารย์อยู่ด้านแม็กนั่นแหละครับวันที่
เอาหวานให้จับดู มันก็ไม่รู้หวาน
10 พฤษภานี่เพิ่นก็สิเทปู่ทวดใหญ่เนาะ
ฉะนั้น ที่เทศให้ฟังวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อ
เทปู่ทวดมีสถานพระทั้งนั้นครับ
ถ้าอยากจะรู้จักรสเปรี้ยวหวานของผลไม้
แถวนี้เนาะพูนฐานหนึ่งอยู่ฝากกันไปเนาะ
ก็ต้องเอามีดไปเฉือนแล้วเคี้ยวดูในปาก
เพิ่นก็ติเทพ
หากมันเปรี้ยวก็จะรู้สึกเปรี้ยว
ฐานนี้ก็คือฐานเทพปู่ทวดเนาะครับเนาะ
หากมันหวานก็จะรู้สึกหวาน
ฐานนี้ก็สิเป็นพระกระจายแล้วก็
ทีนี้เชื่อได้ เพราะเหตุใดจึงเชื่อ
ฝากกันไปกับปู่เทพโลกอุดรเนาะครับฝากกันไปอีกเนาะ
เพราะว่าเป็นปัจจัตตัง และมีพยาน
แล้วก็ฝากกันไปทางนั้น
ตัวเราจะเป็นพยานของตัวเราแน่
ก็เป็นพระพุทธเจ้าน้อยเนาะครับพุทธาเบบี้
ฉะนั้นผลไม้ที่อาตมาฝากให้วันนี้
ครับฐานนี้ก็คือ
เก็บไว้ทานให้รู้รสเปรี้ยวหวานสักหน่อย
พระปางประสูติเนาะครับพระพุทธเจ้าน้อย
จนเป็นสิขีภูโต
ปางนี้กำลังที่ตำดินเนาะครับเอาน้ำใส่ตำดินแล้วเพิ่นก็ตีเทพื้นฐานไว้ก่อน
ตัวเราเป็นพยานของเราแล้วแน่นอน
เทฐานเทเลี่ยนให้แข็งแล้วก็ เวลาที่มารอมันก็ตี แข็งเนาะครับเนาะเพิ่นสิเตรียมไว้ให้ท่านเนาะครับ ก็อีกหลายมื้ออยู่ครับวันที่10พฤษภาเนาะ ลองท่านเพิ่นว่า 30 กว่าโรงท่านสั่นผู้ใดถ้าหากท่านผู้ชมอยาก
พระพุทธเจ้าไม่มีครูไม่มีอาจารย์นะ
กิจลงท่านก็มากันครับมาทำบุญร่วมบุญน้ำกันวันที่ 10
อาชีวกไปถามว่า ใครเป็นครูบา
พ่อแม่ครูบา
พฤษภา
อาจารย์ของท่าน
อาจารย์เพิ่นมาหลายเด้อ35วัดผู้ใดอยากร่วมลงทานกับพระ
พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า เราไม่มีครูไม่มีอาจารย์
เพิ่นว่า
เพิ่นแน่
อาชีวกก็สะบัดหน้าไปเลย
35วัดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิมา
คือบอกความจริงเกินไป
ซอยงาน
บอกความจริงกับคนไม่รู้จักความจริง
35วัด แล้วก็ท่านผู้ชมถ้าหากมาทำบุญอยากมาทำบุญน้ำกันก็เชิญครับมาร่วมบุญน้ำ
ไม่เชื่อ ไม่รู้จักฟังไม่รู้จักอะไร ฉะนั้นวันนี้
ท่านน้ำ
กัน
อาตมาถึงบอกว่า
ท่านอันหยังให้พระให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าเด้อ
อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งไม่เชื่อ คนไปเชื่อคนอื่น
ครับ
ก็มาเนาะวันที่10 เนาะพระสงฆ์มาหลายเลย
เขา ท่านว่าคนโง่เพราะไม่มีพยานในตัวของเรา
อยากมาทำบุญน้ำ
ดัง
30
เพิ่น
นั้นยึดพยานในตัวของเราอย่างนั้น
กว่าวัด 35 วัดนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระพุทธองค์ไม่มีครูไม่มีอาจารย์
35วัดเพิ่นว่าประมาณนี้เนาะ ถ้าหากอยากทำบุญก็คือ
อย่างนี้เป็นความจริง แต่เราคิดให้ถูกนะ
เป็น โรงทานน้ำ
ถ้าคิดไม่ถูกแล้วไม่เคารพอาจารย์
โรงทาน อาหารแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะหลายอย่างหลายแนว
ไม่มีครูไม่มีอาจารย์อย่าไปว่า
ถ้าหากอยากมาร่วมบุญน้ำเพิ่นร่วมบุญน้ำเพิ่นก็เชิญนะครับเด้อ
ถ้าครูอาจารย์สอนถูกแล้ว เรารู้จักปฏิบัติเห็นถูกเห็นผิด
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ กำลังเฮ็ดเนาะครับซอย
รู้ขึ้นมาตามครูบาอาจารย์
สองรถพอเลยจะมาเอาพักก่อนสักก่อน
กันเฮ็ด ซอยกันเฮ็ดเอาดินขนดินมาใส่เนาะ
นั่นแรก เอานั่นมา
มีแต่พระสงฆ์องค์เจ้าครับเฮ็ดล้วนๆบ่มีโยมเฮ็ดซอยเนาะคือ
เอาแต่อันว่างอันนี้มา
วันนี้พวกเราทั้งหลายมีโชค
โยมก็คือแต่แอดนี่ล่ะเฮ็ดพญานาคอยู่ด้านพี่เนาะ
อาตมามีโอกาสรู้จักญาติโยมทุกๆคนและได้พบกับท่านอาจารย์
เพิ่นก็ ซอยร่วมรวยช่วยกันเนาะมีแต่พระเนาะเพิ่นพัฒนา
ไม่น่าจะมา เพราะอยู่
พระหลายๆนี่ก็เพิ่นเนาะครับ
วันนี้อาตมาเห็นว่าจะต้องมีเหตุปัจจัยอันหนึ่ง
มาเฮ็ด คือ
ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นมาจะต้องมีเหตุอย่างนั้น
ญาติธรรม ญาติโยมเพิ่นก็มีแต่แค่ซอยจตุปัจจัยเนาะ
อย่าลืมนะ
ญาติทางบ้านเพิ่นก็ไปปล่อยวัด
จะต้องมีเหตุอันหนึ่ง
ทางวัดเฮ็ดเอาเองเนาะพระก็เพิ่นก็บ่ได้ยาก
มันมีสมัยก่อนอดีตชาติอาตมาว่าเป็นพี่ๆน้องๆของญาติโยมแถวๆนี้ก็
พระเพิ่นก็พัฒนาเอาเองโลด เอาดินมาใส่แล้วเพิ่นก็สาบให้เต็มเนาะ
ถ้าพูดถึงเหตุมันเป็นอย่างนั้น
คือมีสอยดาวพร้อมเนาะครับ
คนอื่นไม่ได้มาแต่อาตมาได้มา
วันที่10 มีสอยดาวพร้อม
หรือว่าจะมาสร้างเหตุอย่างนี้ก็ได้
ถ้าท่านผู้ชม สนใจสอยดาวก็เชิญนะครับเด้อ
จึงฝากคำไว้ให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย
มีตู้เย็นมีจักรยานคันงามว่าซั่นบ่แม่นจักรยานยนต์เนาะครับ
คนแก่ก็เป็นพ่อเป็นแม่ คนมีอายุเสมอเสมอกันก็เป็นเพื่อน
เป็นจักรยานปั่นเนาะครับ
คนอายุน้อยๆก็เป็นลูกหลาน
ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็
ทุกคน ขอฝากความอาลัยไว้ณที่
เชิญนะครับเด้อ แต่ก็อย่าลืมงวดนี้เนาะครับเนาะ603 630คือที่ซื้อคือที่ท่านผู้ชมตีเอาแบบใดก็ตีเนาะครับเนาะคือเพิ่นว่า มีพระคุณเจ้าองค์หนึ่งมายกมือขึ้น
ญาติโยมทั้งหลาย แข็ง
หกนิ้วแต่เห็นยกขึ้นเหมือนไข่จิ้งลงมาตาไซบ่ฮู้จักตะกิ่งลงว่าซั่น
มันจะช่วยเราได้ เมื่อมีกำลังแล้วยิ่ง
คลอกมา 3 ลูกว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ธรรมะนั้นเป็นเครื่องที่แท้จริงว่า
แอดก็เลยมาให้ตีเป็น
ทุกวันนี้เราจะไม่สบายกระสับกระส่ายก็เพราะไม่มีธรรมะ
ตัวนี้แหละเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถ้าท่านผู้ชมว่าเป็นตัวใดก็ตีเอาเนาะ
ถ้าเรามีธรรมะก็จะสบาย
แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางแล้วคอยท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อว่าเป็นตัวใดเนาะ
อาตมาก็ดีใจที่ได้ช่วยท่านอาจารย์มาช่วย จึงขอฝากความอาลัย
ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อร่ำๆรวยๆวันที่1พฤษภาวันที่2 พฤษภาเนาะ
บางทีท่านไม่ อาจารย์ ไปที่ไหนก็ ศาสนาเป็นเรื่อง มาแล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องมา
มาลุ้นนำกันครับ
มันเป็นเรื่องอย่าง ไม่ควรยินใจและไม่ควร
ท่านผู้ชมตีเอาเด้อครับเด้อพระ
สุข
ยกมือขึ้นหกนิ้ว
ทุกข์และก็
ยกปั๊บขึ้นแล้วก็ไข่กิ่งลงมาเลยท่านเพิ่นว่า
เป็น
หลุดมือออกมาจากมือก็บ่จักคือหลุดมาแต่ไสก็บ่จักเห็นแต่กิ่งมาแล้วก็
ญาติโยมจงโชค จะไม่มีความเดือดร้อน
ไข่สามหน่วยกิ่งมาเนาะครับท่านผู้ชม
ที่สุดนี้ขอให้ญาติโยม
ท่านผู้ชมมา
มีโชค
ตีเอาเนาะแอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง
ที่ได้รู้จักผม
หากท่านผู้ชมสนใจก็
ที่สุดแล้ว
อยากมาทำบุญร่วมเพิ่นเนาะมากินโรงทานน้ำเพิ่นก็วันที่10พฤษภา ครับวันที่10พฤษภาเพิ่นสิเทพระเนาะ ครับนี่ก็คือสถานที่เฮ็ด ไว้แต่หลายปีแล้วครับพญานาคเจ็ด
ในวาระสุดท้ายญาติโยม มีความสงสัย
สามเศียรคู่นี้ก็เฮ็ดไว้แต่หลายปีแล้วครับ ปีนี้ก็สิมาเฮ็ดตัวที่สองฝั่งนั้นเนาะ
เรื่องสาวก
ครับตัวนี้ก็เฮ็ดไว้หลายปีแล้วก็เลยได้ลงไปเฮ็ด
เพราะพระพุทธเจ้าบอกให้
ทำอยู่วัดน้อยนาดูนเนาะ
สาวกที่
ก็ไปเรื่อยเนาะออกจากหันแล้วก็ห้องก็เลยโง่มาหาเพิ่นอีกทีนึงเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมยังมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข่เจ็บแล้วครับเด้อลำลำไม่รวยวันที่2เนาะ
สาวก การสอนเรา
ที่2พฤษภาสวัสดีครับ
สาวกกลุ่ม สาวกอีกกลุ่ม